สนับสนุนโดย อาหารเสริมชาย Place มี Place ไม่มีเหงา Ladies and gentlemen, welcome to the show.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสแกนเกย์รายการที่พวกเราจะร่วมกันค้นหาเพศที่แท้จริงนะฮะ อยากรู้ใครแมน อยากรู้ใครเกย์เราจัดให้นะฮะแต่วันนี้ต้องบอกว่าทำทรงผมทรงใหม่นิดนึง เพราะทีมงานเนี่ยบิวมากเลยอะบอกว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้หล่อมากตายแล้ว <laughs> ดูดีหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชม นี่ทำเพื่อคุณผู้ชมเลยนะ ไม่ได้ทำเพื่อใครเลยนะ สาบาน <laughs> เอาล่ะ วันนี้นอกจากแขกรับเชิญของเราที่ต้องบอกว่าคู่นี้นี่โอ้โหเป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็มันที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นดีเจทั้งคู่เลยนะฮะคนหนึ่งนี่เป็นดีเจรุ่นใหญ่ อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้รุ่นเล็กเรียกว่าใหญ่เท่ากันเลย แต่ฝีปากของเขาเนี่ยตายแล้ววันนี้เอกกี้จะรับมือรับฝีปากกับเขาทั้งสองคนได้หรือเปล่านะฮะเขาเป็นเจ้าของรายการไก่คุ้ยตุ่ยเขี่ยทาง EFM นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนเลย
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ นั่นก็คืออาไก่สมพลและอาตุยพุทธชาติค่ะ และก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญ ไปดูสกู๊ปเด็ดๆ จากชะนีตนนี้ค่ะนางมีความเลิศมากนางชื่อว่ามัดหมี่ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมัดหมี่และ Place นะคะ เรามาตามหาหนุ่มๆที่เป็นแฟนรายการสแกนเกย์กันดีกว่าค่ะ หลังจากที่รายการของเราเนี่ยออกอากาศมาหลายตอนแล้วนะคะ เราก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของหนุ่มๆกันค่ะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับรายการสแกนเกย์กันบ้างเคยดูรายการสแกนเกย์หรือเปล่าคะ เคยดูรายการสแกนเกย์ปะคะ
ครับ
เคยค่ะ
เคยดูครับ
เคยดูครับ
เคยดูเนี่ยชอบตอนไหนมากที่สุด
แจ็คแฟนฉันและจตุรงค์
ดีเจต้นหอม
จตุรงค์
พี่ต้นหอม
ต้นหอมกับดีเจนุ้ย
เคยมีแบบว่าประสบการณ์ในการ scan เก้งกวางที่เป็นเพื่อนของเราคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยปะ
ก็มีครับ
มีแบบเดินผ่านแล้วก็มอง เอ๊ะเฮ้ยสะกิดเพื่อนเพื่อนดู
คือว่าตอนแรกเขาก็แอบแอบอย่างเงี้ย
ดูจากท่าทาง
แค่มองตาก็รู้แล้วครับ
แสดงว่า
ใช่ก็ได้ครับ
อยากให้แขกรับเชิญคนไหนมามากที่สุดคะ
มาดามมดค่ะ
โกกับมาดามมด
คุณเผือกดีกว่าครับ
คุณเผือก
เคนภูมิภูมิแล้วกันครับผม
เล่นรุ่นใหญ่เลยฝากถึงพี่เอกกี้พิธีกรของเราสักนิดนึง
น่ารักดีอะครับ
เป็นตัวตนที่น่ารักดีครับ ไม่ได้แอ๊บเหมือนคนอื่นนะ
ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งกินคนที่มา scan
ถ้าเจอพี่เอกกี้ก็อยากจะหอมแก้มสักครั้งนะ
ตกลงนี่มันชายหรือมันเก้งหรือมันอะไรวะเนี่ย ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมให้สัมภาษณ์กับเราค่ะ แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชายจาก Place มี Place ไม่มีเหงามามอบให้ไปเลยค่ะ เย้ ขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชายจาก Place ที่มีส่วนผสมของถั่งเช่าและได้รับรองมาตรฐานอย่างถูกต้อง Place มี Place ไม่มีเหงาค่ะ และตอนนี้นะคะก็ไปสนุกกับรายการกันต่อได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ไก่สมพลและอาโต้ นี่จะบอกว่าชะนีมาด้วยเหรอ
ชะนี นี่ว่าแล้วมาตลอดทางเหม็นอะไรตลอดเหม็นชะนี
นี่เรา scan เลยสองคนนี้เป็นผู้ชายแท้ค่ะ scan เลย
เรด้าดีมากเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ท่านทำอะไรไปฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นี่แค่เปิดรายการนี่แค่เปิดรายการนะ
ต้อง action เยอะขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหม
จริงๆอ่ะม่านเปิดเลยค่ะ
ไหนจะไปเปิดเอง
ยังเราคุยก่อนเราคุย
คุณเปิดมาไม่ใช่ให้เราลงไปงาบหัวเขานะคะให้เรา scan เขา
พี่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นแขกรับเชิญระดับต้นๆของรายการเลยที่ทุกคนที่ดู YouTube มาอยากให้คุณสองคนมา
ดีใจอยากจะมา scan เพราะว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องเกย์อยู่แล้วว่าเอ
เพราะอะไรรู้ไหมตั้งแต่ทำจะมาออกรายการนี้นะติดต่อไปเมื่อ10 ปีก่อนเราเข้าซาวน่าเกย์ตลอดเวลาเลยค่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าที่ซาวน่าที่ตอร์ปิโดเข้าทุกวันเลย
แล้วที่มัฟฟินด้วย
เขาบอกแล้วทำหน้าตัวนี้ทำหน้าอย่างนี้
นี่เข้าซาวน่าไม่พอเราไปลงออนเซ็นกันที่ญี่ปุ่นด้วยนะ
เราไม่กินกันเองเราไม่เล่นกันเองค่ะ
เราเอ๊ะจะลวนลาม
เขาบอกว่าเอกอร่อยอยากจะลอง เอกอร่อยลองกรุบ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 อย่างนี้เลย
บอกจริงหรือเปล่า
จริง
ตายแล้ว
หรือว่ากระดูดพรุนมันดังกรุบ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 
ถอดแว่นก่อนนะเนื้อ
อยากให้รายการสแกนเกมมีตั้งแต่ UST นะ
ไม่แต่ตอนพูดจริงนะตอนเอกเป็นนี่ยังจำตอนที่มารายการเนี้ยนั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยเอกมันเป็นตอนไหนได้มาพูดได้นึกไม่ออกจริงๆ
นึกไม่ออกใช่ไหม
มันรู้ตอนหลังคือตอนที่มันไปคบ คนหนึ่งอ่ะเขาเลยมาเมาส์กันนี่มันเป็นแฟนกันอ๋อเหรอเอกกับ รู้ตอนนั้นแหละ ก่อนหน้านี้ไม่รู้มาก่อนจริงๆ
ใช่เดี๋ยวก่อนเล่าประสบการณ์ของตัวเองไม่ต้องมาเล่าประสบการณ์ของฉันเล่าประสบการณ์ของการมีเก้งเข้ามาในชีวิต
จริงๆนะพูดจริงๆเรายังไม่เคยเจอเกย์เลยสักคนในชีวิต
นี่ผัวที่บ้านเนี่ยไปดูดีๆว่า นี่คนอยู่ที่บ้านมันจะบอกให้ตอนแรกก็แมนนะขี่ chopper นะโอ้พอกินเบียร์เข้าไปหน่อยว่ายังไงเขาหุ่นเลย
แม่เลยว่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
เคยมีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคยนี่ไง
ผู้หญิงพี่เตือนไว้เลยนะคะเตือนไว้เลยผู้หญิงอย่าชิงสุกก่อนห่ามอย่าเพิ่งรีบอย่าใจร้อนสัก50 up แล้วค่อยมีอะไรผู้ชาย
นานไปหรือเปล่าคะ
นี่ถ้าไม่พูดอย่างนี้ผู้ชายก็โดนผู้หญิงกินหมดสิโง่
อ๋อเออใช่แล้วที่เหลือเราก็กินเลย
ถูกต้องก่อนหน้านี้ผู้ชายก็ กินเก้งไปก่อนนะจ๊ะไม่ต้องรีบ
เออจริงๆนี่คือ
ผู้หญิงกินทำไมกินแล้วเดี๋ยวท้อง
คำแนะนำดีๆนี่เลยจากปรมาจารย์ของเรา
ไม่ต้องรีบ
จากใครนะ
จากปรมาจารย์ของเราปรมาจารย์ของเรา
ปรมาจารย์ด้านอะไร
ปรมาจารย์ด้าน
แกยาวไม่เหนื่อยแล้วอะ
ใช้แรง
ใช้แรงเยอะ
รายการกี่นาทีนะ
15 นาทีรายการของเรา15 นาทีตัดออกหมดเลย
นี่เธอระวังตัวหน่อยนะรายการนี้เขาไม่มีตัดต่อนะจ๊ะเพราะเขาไม่มีงบตัดต่อจ้ะ
เขามีสิเขาทำในสตูแล้วเขาไปตัดต่อได้
อาตุย
บอกไว้ก่อนว่าในช่อง YouTube เนี่ยมีศักยภาพมากๆทางเราเป็นคนทำการค้าเนี่ยนะกู้ตังแม่มาแล้ว2 รอบนี่เราต้องลงทุนนี่โฆษณาที่นี่เลยนี่เอามาวางไว้อย่างนี้
จับเวลาให้1 นาที
จะได้ป้ายใหญ่
ป้ายใหญ่ใช่ไหมป้ายใหญ่
ใช่
มี standee ตรงนี้
นิ้วอย่าเข้าใกล้
เพราะที่นี่อ่ะยอดชมยอดวิวนี่สูงมาก60 กว่าวิวแล้วนะตอนนี้เนี่ยนะแล้วคนซื้อจริงๆเนี่ย5 คน ลงเลยเอามาลงเลย
คุณแนะนำให้ไปขายคุณลีน่าจังปะ
ช่องคุณลีน่าได้
ไปช่องคุณลีน่าจังคนดูเยอะคนไม่ค่อยผ่านมาเชื่อ
ช่องลีน่าจัง
นี่มันหาของไม่เจอไปให้คุณลีน่าจังด่าอีดอกเดี๋ยวก็ขายดีแล้ว
นี่มีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้ไงคอลลาเจนไงคอลลาเจนเขาโด่งเขาดังอยู่ก็ไปที่แฟนเพจเทียบ search คอลลาเจนอาตุยนะ
เล่นหลักกินนี่สำหรับผู้ชายใช่ไหม
อันนี้สำหรับผู้ชายเก้งกวางก็กินได้
กินแล้วทำไมปึงปัง
กินแล้วก็คือสุขภาพดีแข็งแรง
นี่ถ้าข้างหลังมันขายไม่ต้องชวนฉันมานะ
ทำไมอ่ะ
เสียเวลา เอาลงไปเร็วๆหมดแล้วลงเอาคุยต่อเลย
นี่คือไม่ได้เลยสปอนเซอร์
เดี๋ยวค่อยเก็บผมไม่เห็นหรอกถือว่านี่ตัดไป ถือว่าตัดต่อแล้ว
เธอ ฉันจำนองบ้านเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
จำนองบ้าน
เก็บผลิตภัณฑ์ไม่ได้สิ
อีดอกแค่เก็บ
รู้จักผลิตภัณฑ์
แค่เก็บ เอามาเอาไปเลยมาเอาไปเลยเอามาเอาไปเอาไป
เมื่อกี้ป่ะ
เดี๋ยวให้จับฉลากแข่งกันมา
พร้อมไหมครับ เอาล่ะนี่พูดถึงเรดาร์ของการสแกนเกย์หน่อยอาตุ๋ย ถ้าเกิดว่าเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่
ให้หมื่นกว่าแต่ว่าถ้ามีแค่10ก็คือให้10เพราะตอนนั้น UST ชอบทั้งวง
ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะเปปเปอร์เป็นอ่ะ
เปปเปอร์ยัง
อ๋อยังใช้คำว่ายังนั่นหมายความว่า in the
มีโอกาสทุกคนมีโอกาส
เก็บปล่อยมา
แม้แต่คนที่มีลูกไปแล้วเป็นพ่อเป็นแม่ไปแล้วอาจจะมีโอกาส
ก็คือเป็นไปเหอะถ้าเราไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครเรื่องไหม
เป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นบายเป็น
พูดแบบโซเฟลา
จริงๆนะชอบคือคุณจะเป็นคุณใช้การ scan ไม่ต้องไป scan ชาวบ้านว่าเขาเป็นอะไร scan ภายในตัวเองให้รู้ก่อนว่าตัวเองเป็นอะไร
นี่อย่างคุณโซเฟียลานี่ก็ไป scan ภายในบ่อยนะให้หมอตรวจภายในบ่อยมากเลยว่าดูว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง
หมอมุดหัวเข้าไปเลยฮะ
หมอไม่มุดหัวหมอส่งพยาบาลหมด
คุณ
อะไรครับ
หมอขับรถเข้าไปค่ะ
จะขับรถไปครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเอาตัวเข้าไปเดี๋ยว
อ๋อแต่เพื่อนไง
แล้วรถที่เข้าไปรถอะไรรู้ไหมรถดับเพลิง
คุณไม่ใช่รถดับเพลิงค่ะ
รถอะไรคุณ
รถขยะ
โอ้ยคุณไม่ใช่รถขยะรถดูดซ่วม
อะไร ตายแล้วมีแต่รถดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่เห็นมีเฟอร์รารี่เข้ามา
คุณคะ
คุณโซฟิลาไม่มา
โซฟิลาไม่มา
คุณเช่นฮะอะไร
โซฟิลามาใช่ไหม
ไม่ได้มาแล้ว
เมื่อกี้ใครมาบอกดิเดี๋ยวบอกให้ อ๋อป๊อปป๊อปน้องป๊อป
ป๊อปน้องป๊อปมา
ใช่ก็จริงๆแล้วก็คือว่าไม่อยากจะให้ไปออกไป scan ข้างนอก
อาจารย์แม่อาจารย์แม่
จริงๆแล้วนะคะถ้ารู้ตัวเองก็จะได้หาผัวทันค่ะ
เป็นตุยเป็นตุย
เป็นใครนะ
เป็นตุยเป็นตัวเอง เป็นตัวเอง
ก็แบบ
นี่มันพอละ
<laughs>
แล้วแบบฉันนี่ต้องทำยังไงวะ
ไม่ได้
เป็นตัวเอง
มาเยอะ
อาไก่ถ้าคะแนนล่ะสแกนเกย์เรดาร์ของตัวเอง
คงอาพูดตรงๆเลยนะไม่ได้แอปนะคือเป็นการสแกนเกย์ที่ไม่เก่งเลยในยุคแรกๆเด็กๆแต่ตอนนี้
คือเก่งมากอย่างนี้เก่งมากเหรอ
เท่าไหร่
จากเต็ม10ได้เท่าไหร่เต็ม
ตอนนี้คือปุ๊บเห็นรู้เลยว่าเป็นแล้วจับแก้ผ้าทันทีเลย ไม่ได้ดูเฉยด้วยหนู
ดูลึกเลย
หนูหิวอยู่ไม่ใช่ไม่รู้รู้ถึงอารมณ์เขาอะ
ดูว่าท้องว่างด้วยรู้ด้วยว่าเขาท้องว่าง
ปากว่ามือถึงนะ
ถูกต้อง
ปากว่ามือถึงเลย
ตอนนี้พอ scan ได้ประมาณ8สมัยก่อนนี่ไม่ได้จริงๆตอนเอกเป็นไม่รู้จริงไม่รู้จริงๆสาบาน
ไม่รู้แล้วตอนไหนถึงได้รู้
ตอนที่รู้เป็นแฟนกับ จริงอันนี้เรื่องจริงเลยเอกอันนี้ขอโทษอันนี้เรื่องจริงอย่าไปบอกเพื่อนพูดนะ
ไม่ได้เปิด เขายังมีแฟนคลับอยู่
และเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้เป็นหนุ่มนักดนตรีแสนโรแมนติกค่ะด้วยหน้าตาหวานๆใสๆจึงทำให้เขาตกเป็นที่สนใจของทั้งชนีและเก้งกวางอยู่บ่อยๆนอกจากนี้เขายังมีฝาแฝดแพ็คคู่ที่หล่อไม่แพ้กันค่ะซึ่งแฝดน้องเป็นหนุ่มนักเต้นฮิปฮอปอารมณ์ดีขี้เล่นซึ่งรักความสนุกสนานแต่ข้อมูลก็จบลงแค่นี้ค่ะเพราะว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นไปพบกับแฝดคู่นี้กันเลยค่ะว่าเขาจะเป็นหรือไม่เป็น
ได้เวลาเปิดตัวเก้งต้องสงสัย
น่าอร่อยพี่คะคุณพี่เห็นหรือยังคะ
ไหนเปิดเร็วเร็ว
เปิดแล้วเหรอ
นี่เปิดช้าเดี๋ยวฉันเปิดเองแล้วนะเปิดเร็วเร็ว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 
ขาเก้งต้องสงสัยมีสี่ขาเก้งมีสี่ขา
เปิดเร็วเร็วเปิดเร็วเร็วเปิดช้าไม่ได้ใจเลยอะ เอาอีกเอา โอ้ยได้สองคนเลยโอเคคนไหนก็ได้
คนตายแล้วโอ้ยคน คนไหนอ่ะคนไหนขาขึ้นขายังเลยค่ะ
โอ้ยลูกจ๋ายายเป็นลมแล้วยายเป็นลมยายเป็นลมหายปอดคุณยายหน่อยลูกเอ้ยหายปอดหน่อยยายเป็นลมลูก
อุ้ยเก้งใส่เกงขาบานด้วย
<laughs>
คุณอา
ใครถีบฉันน่ะ
คุณอากลับโพเดียมคุณอากลับโพเดียมก่อนโอ๊ยเดี๋ยวก่อน คุณชาถีบใช่ไหม ตาย เอ้าและนี่คือเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้ นี่คุณ เขาเป็นฝาแฝดกันนะ
ฮะเหรอหน้าไม่เห็นเหมือนเลย
เป็นพี่น้องกันเหรอครับ
หน้าเหมือนฝันดีฝันเด่น
ไม่เหมือนไหม
ไม่ใช่เหรอ
น้องตอบดังๆสิคะ
ครับเป็นฝาแฝดกันครับ
คนไหนเป็นแฝดพี่ครับ
ครับผมพี่ครับ
แล้วคนไหนน้องครับ
ก็ต้องมีผมสิครับ
อ๋อ
คุณน้องพูดจาแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มอ่ะ
นี่ฉันมีสิทธิ์เท่านั้นที่เดินมาน้องจ้า
มีสิทธิ์เหรอ
ขอลายป๊อป ขอหัวใจลายป๊อป
เดี๋ยวให้เวลาถาม
อ๋อเหรอ
นี่ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
ครับชื่อนิกครับ
นิกนะ
เนสครับ
นิกกับเนสเป็นพี่น้องกัน
คนไหนเป็นตุ๊ด
ไม่ถามไฟแดงไฟแดง
กติกา มีเวลาในการถามเก้งต้องสงสัย 3 นาที โดยจะต้องเซ็นเซอร์คำถาม ถ้าตรงกันไป ไฟเตือนจะขึ้นสีแดง และถ้าคำถามสามารถถามได้ ไฟเตือนจะขึ้นสีฟ้า เก้งต้องสงสัยมีสิทธิ์แอป นั่นก็คือสามารถข้ามได้ 1คำถามถ้วน และถ้าเก้งต้องสงสัยสามารถรอดจากการ scan จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท จากลูกอม Extra Candy และถ้าแขกรับเชิญสามารถ scan ได้ถูกต้อง จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท จากลูกอม Extra Candy เช่นกันค่ะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเงินรางวัล โดยลูกอม Extra Candy แค่อมก็นมโตค่ะ
น่ารักนะวันนี้เนาะยู
แปลว่าถ้าเขาเป็นก็คือเป็นทั้งคู่ ถ้าไม่เป็นคือไม่เป็นทั้งคู่ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ไอ้เอ็งไม่เป็นกันแล้ว
เปิดตัวเหรอ
ได้หมด
คุณแต่ถ้า
ไม่เป็น
เขาไม่เป็นฉันกินคนเดียวนะคะ
เอา
ไม่ได้
ดูซิว่าเธอจะได้กินชะนี
ใช่
หรือจะได้กินไฮยีน่า
ลูกขาลูกแก้เคล็ดกับคุณยายไหมคะลูก
คุณ
นะคะลูกฮะ
คุณ
ไปซื้อมากินไหมคะ
อ่ะพร้อมไหมฮะคุณพร้อมที่จะถามยังฮะ
ไม่เลย
ดูว่าคันมากเลยอ่ะ
แต่นิดนึงว่าเขาจะไม่โกหกเราได้ไหม
คุณจะไม่โกหกเรานะ
ครับไม่โกหกครับ
ดีมาก ถ้าโกหกพี่จะเป็นเมียเลยนะ
คุณ
ใช่
คุณไม่โกหกแต่คุณจะตอแหลเหรอคะ
ก็ไม่โกหกแล้วไม่ตอแหล
ถึงแม้ว่าจะเป็นยูทูบเราก็ไม่ควรพูดคำว่าตอแหล
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วพร้อมครับถามครับ
น้องอายุเท่าไหร่ครับ
22
อ้าว
22
ต้องดูไฟก่อนต้องดูไฟก่อน
เดี๋ยวเราทำเสียงแบบพี่นะพูดสิ
อ่ะทำได้ทำได้
เฮ้ยคนซ้ายมีสิทธิ์
เหรอถ้าตอนนั้นต้อง
ตัวเล็กตัวเล็กอะมันดูแบบกุ้มกิ่ม
คนไหนอยากเป็นเมียพี่พูดสิ
คนไหนอยากเป็นผัวพี่บอกสิ
คนไหนอยากเป็นผัวพี่ตุ๋ย
ไม่ใช่ไม่ของฉันไม่ต้องถามคนไหนอยากเป็นเมียพี่ไม่ได้
ไม่ได้เป็นผัว
คำตอบก็คืออยากเป็นของฉัน
ไม่ได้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 เหมือนกัน
น้องคนไหนที่เคยกินกับพี่เอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่บอกไม่ได้อยู่
ไม่ได้น้องทำงานหรือเรียนครับ
ทำงาน
ทำงานอะไรครับ
เรียนด้วยทำงานด้วยครับ
ทำงานอะไรครับ
นี่ก่อนเป็นนักดนตรีอ๋อ
เล่นอะไรเล่นอะไรตีชิงหรือว่าอะไรดูกีตาร์
แดงเราแดง
แล้วเล่นอะไรบอกได้ไหมคะ
แซกโซโฟน
เป่าแซก
ดูดเก่งไหม
เป่าค่ะ
แซกเป่า
แล้วเนสเราทำอะไรลูก
อะไร
ครับก็เป็นแดนเซอร์ครับ
โอ้ยขอเต้นดูหน่อยหนึ่ง step เร็ว1 2 3
อ๋อนี่ผู้ชาย
โอ้ยชอบแดนเซอร์อ่ะเวลารับงานจะได้แบบ
ถ้าไม่ใช่ผู้ชายก็แบบ
นี่คือตัว
แรงๆสิ
นี่คือตัวผู้ชายเหรอ
นี่คือตัวผู้หญิง
ตัวผู้หญิง
ตัวนาง
ไหนไอ้ตัวผู้หญิงไอ้ตอนอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูหันมาทางนี้ หนูเปลี่ยนมุมเพราะว่าพี่ไม่เห็น
ไม่ได้
ไม่ได้แดง
แดงเลย
แหกทุเรียนแหกทุเรียนทำไมไม่
ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องแหกแล้วเขาซื้อใส่แพ็คแล้วไง
เวลาขับรถแล้วมีคนปาดหน้าด่าอีดอกเลย
ไม่ได้
ด่าเลยครับ
ไม่ได้
แล้วเวลาโกรธเวลาโกรธโมโหสะบัดว่าอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยน่า
เฮ้ย
น้องนี่กะคะ
ไม่ปกติเป็นคนไม่ค่อยโมโหครับ
อ๋อสองพี่น้องลองกอดกันให้ดูหน่อยสิ
กอดกันสิ
กอดกัน
โอ้ตายตายอย่าเป็นพี่น้องนะ
กอดแบบกอดพี่น้องไง
โอ้ย
ไหนมาดูดิ
พี่น้องก็เป็นพี่น้อง
ไม่ใช่
แดงแล้ว
ไปวะเคยต่อยกันไหม
ตอนเด็กๆครับ
ทะเลาะกันต่อยกันหรือตบกัน
ตบกันหรือต่อยกัน
อ๋อ
ไม่ได้
ทะเลาะกันเนี่ยแย่งผัวกันหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่มี
แล้วตอนเด็กๆเคยเล่นเกมพ่อแม่ไหมเคยไหม
ขอแอปครับขอแอปครับ
ขอแอปครับไม่ตอบครับได้
โอ้แต่ละ
ศิลปิน
บอกเลย
ศิลปินผู้หญิงที่ชอบ
ออกเลย
ผู้หญิงครับแอปไปแล้วด้วย
ศิลปินผู้หญิงที่ชอบ
ชอบมาดอนน่า
มาดอนน่า
จีน
ชอบศิลปินคนไหน
10 วินาที
เจครับเจสซี่เจ
ใครนะ
เจสซี่เจชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายแบบไหน
แล้ว10 วินาทีครับ
ผู้ชายชอบคนไหน
ไม่ได้
เอลิเก้ครับเอลิเก้
ยังไงคำถามไหนที่พี่ๆถามแล้วเอ้ยวิเคราะห์ว่าเขามีโอกาสเป็น
คนที่เป่าแซก
น้องนิกพี่ชาย
ว่า
เพราะว่าเขามีแอปคำถาม
ใช่เพราะถ้าแบบว่าแอปเนี่ยน่าจะ
ก็เขาก็มีสิทธิ์แอปได้หนึ่งครั้งอยู่
ถ้าเป็นผู้ชายแท้ก็ไม่ต้องแอป
ไม่
เขาอยากจะอยากแอปให้
ข้อนั้นไม่แอปเขาตอบว่าเขาเคยเล่นเพราะเขาโกหกไม่ได้เขาเล่นพ่อและเล่นแม่แล้วเขาเล่นเป็นแม่ แล้วเขาเล่นเนียนมากเขาแปลกเด็กๆไม่มีใครเล่นพ่อแม่
แล้วที่น่ากลัวก็คือยังเล่นอยู่ถึงเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ยังเล่นเป็น
แล้วอย่างแยกกันเป็นแม่
ตบตีกันไม่แยกเป็นแม่
แยกกันเป็นแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องคนเนี้ยน้องเป่าแซกเนี่ยจะดูเหมือนเก้ง
มากกว่าน้องชาย
อาคิดว่าแบบว่าการเล่นเป่าแซกนี่มันเหมือนของผู้ชายเป่ากันนะจะไม่น่าจะเป็นเก้งแต่ว่ามันก็ต้องตลบหลังได้ว่าถ้าเราอยากสัมผัสผู้ชายจริงเราต้องเข้าไปอยู่ในวงคนเล่นแซก แล้วเราก็เก้งแล้วเราก็จะได้กินผู้ชายทั้งหมดที่เป่าแซก
วิเคราะห์ดีๆเพราะว่าถ้าวิเคราะห์ถูกเนี่ยได้10,000
ได้10,000
แต่ถ้าวิเคราะห์ผิดเนี่ย
เขาได้10,000
เขาได้10,000แต่ถ้าเราวิเคราะห์ถูกเธอได้10,000ฉันได้น้องสองคนนะจ๊ะ
แบ่งคน
เอ๊ะเอากติกาส่งอีเมลมาให้หน่อยได้ไหม
เอ้า ตอบว่า
มีความสุ่มเสี่ยงว่าน้องคนนี้จะเป็นเธอคิดว่าไง
สำหรับทางเราว่าเป็น
ฉันว่าเป็น
เพราะว่าเขาชอบมาดอนน่า
ใช่
แล้วถ้าผู้ชายเขาก็ชอบเอนริเก้
อย่างเงี้ย
เอนริเก้
มันเริ่มจากที่ชอบเอนริเก้เพราะอะไรรู้ไหมแม่เปิดเข้ามาแล้วโพกำลังเดินตูดบิดเล่นอยู่ไง คือกำลังเต้นเพลงเอนริเก้อยู่แม่ แล้วต้องแอบว่าชอบเพลงเอนริเก้มาตลอด
กลายเป็นชอบเอนริเก้
ต้องแอบว่าชอบมาตลอด
เอนริเก้กิซิสอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
กิซิสนะ โอเคพี่ทั้งสองคนตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้นะครับเป็นทั้งสองคนนะครับได้เวลา scan
ไหนอะเป็น
หยุด
ไว้ได้
ไม่เชื่อ
ดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรครับผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆผู้หญิงคนสวยอย่างชิงมากมายผู้หญิงที่งดงามอย่างคุณ เสียดาย
อะไรพวก
คุณจะจับเขาคุณจะไปดมเขาน้องเป็นผู้ชาย
จะดีแรงกว่าใครอะไร อะไรนะ เดี๋ยวคุณโกหกเราหรือเปล่าเข้าไปคุยสิ
เอก
อะไรพี่ไก่
เขาไม่โกหกตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้เขายังไม่เป็นแต่เดี๋ยวหลังจากเบิกเนตรเดี๋ยวจะเป็น
น้องนิก
หนูเมื่อกี้ตอนที่เต้นเป็นตัวเมียยังไม่ได้ดูเลย
ตัวนาง
เต้นตัวนางให้ดูหน่อยชอบวิธีการเต้นพี่เต้นเป็นตัวผู้ชายเอง
ตัวพระ
มาพร้อม5 4 3
พอแล้ว นี่ฉันขอเป็นตัวนางข้างหน้า
อันนี้ฮาเลม
เร็วสิ อ้าวหนูสนใจพี่ชาย
ได้เวลาสะเดาะเคราะห์
เดี๋ยวก่อน
ตาย
คือไม่เป็น
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นครับ
พี่สงสัยเราพี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ครับผม
ขอยืมแซกน้องมาดูดหน่อย
เป่าเป่าเป่า
เป่าครับพี่
คือพี่เป่าไม่เป็นพี่ดูดเป็นอย่างเดียวบอกจะบอก
งั้นต้องให้เขาเป่าให้เรา
เป่าเพลงอะไรให้พี่กับพี่เอก
โชว์หน่อยมาตุ้ยถือไม้ให้มา
ได้ไหม
ตายแล้ว จอไม้หน่อย
เอาให้พี่เอกกับพี่
อาไก่ค่ะ
ครับ
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จ่อไม้ให้แป๊บนึง
คุณไหนไม้ของคุณ
ไม่ใช่คนละไม้ครับ
ของทางรายการค่ะอ๋อ wireless ใช่ wireless เรามีไม้มือถือค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
คุณเอาไม้ไปจ่อเขา
หลังจากนี้ไป ฉันจะเป็นเกย์แล้วตอนนี้ฉันต้องแอบไม่ให้น้องฉันรู้ไง
ต่างคนต่างแอบเหรอ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะยู
เอาเมื่อกี้ชื่อเพลงแชงฟูครับ
ฉันฟู
ครับ
ตายแล้วฉัน
เธอฟู ครับเธอฟูด้วยเหรอไหนเธอบอกเธอไม่เป็นเธอฟูได้ไงอ่ะ
เธอบอกฉันสิถ้าเธอฟูอ่ะ
อันนี้ขอแอปได้ไหมฮะอันนี้อ๋อหมดคำ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เธอไม่เป็นแต่เธอฟูได้ไง
ไม่
แล้วตุ๋ยแล้วฟูหรือเห็นพวกเราแล้วฟู
เห็นอะไรฟูเห็นใครแล้วฟู
อะไรฟูครับ ผมไม่รู้เรื่องครับ
เวลาว่างๆคุณเล่นปาล์มพาซ่าไหม
คุณเล่นปาล์มพาซ่า
ผมเพิ่งเข้าไปเมื่อวานครับ
อุ้ยแต่แล้ว
อยากรู้ไหมเขาไปทำไมครับ
ไปทำไมคะ
ตอนแรกผม search Google ครับว่าอาไก่เป็นเกย์
เรื่องจริงฮะ
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นเขาหาข้อมูลเฉย
ๆแล้วปรากฏว่าปาล์มพาซ่าขึ้นอันแรกเลยฮะ
ว่าอะไร
ขึ้นว่านั่นแหละครับ
ไปหาข้อมูล
ผมว่าจริงๆผมไม่ต้องหาข้อมูลก็ได้ครับผมมาเจอวันนี้ก็ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหาข้อมูลทำไมวะกูต้องมา scan มึงมา มึงจะมา scan กูทำไมวะ
จะอยากรู้ทำไม
วันนี้ลงตัว
ข้อมูลเลยหาข้อมูลเลย
เขามีความสนใจไงพี่ถ้าเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้เขาไม่ scan หรอกเขาไม่ไปดูหรอก
พูดดี
ไปคุยกันมาหลังม่านไม่ใช่ผม
คุยกันแบบผู้ชายผู้ชาย
เฮ้ยแบบไอ้สองคนนี้ว่างๆกินเหล้ากับพี่ดีกว่า
ไม่ดีมั้งฮะ
ไปตีนุกด้วยไปตีนุกคุณนะ
ไปตีเฮ้ยเตะบอลอยู่โทษนะขอโทษนะฮะเฮ้ยมึงสองคนเตะบอลอยู่ที่ไหนวะ
ปกติแทงนุกอย่างเดียวฮะ
เฮ้ยพี่นี่
มายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่
เฮ้ยใครแทงกูต้องมาเป็นกูด้วย
แทงนุกเลยแทงนุกกับเฮียไก่เขาเฮียไก่เขาเป็นเจ้ามือ
นี่เล่นเต็มที่เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมรู้ว่าอีเข้า Google ไม่เป็น อีดู YouTube ไม่เป็นเต็มที่เลย
สรุปเราไม่เป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าวันนี้นะฮะแขกรับเชิญเราทั้งสองท่านตอบผิดนะครับ เกมต้องสงสัยของเรานะฮะได้ไปเลย 10,000 บา บ โห
น่ารักดีคู่
ไม่น่าเชื่อเนอะ ถึงว่าหลอกเราหลายอย่างนะ
แจ็คใหญ่ใหญ่อะ
น้อง
ให้เวลาอาไก่กดยิบนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา scan อาไก่ต่อกันเลย
เปล่าผู้จัดการส่งเข้ามาบอกว่าอย่าแรดมาก
ผู้จัดการบอกว่าผู้จัดการว่าไม่ทันแล้วเว้ย
นี่บอกผู้จัดการเถอะว่าให้ไปบอกผู้จัดการเอกกี้ด้วย โอ้ไปใหญ่แล้วเวลาใหญ่โตมากแล้ว
เอาล่ะหมดเวลา นานๆทีหมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
เฮ้ยน้องไปตีนุกกันเฮ้ยเดี๋ยวเตะบอลโถยพี่อ่ะ
พี่ตีนุกกัน
ขอขอบคุณอาหารเสริมชาย Place ขอขอบคุณลูกอม Extra Candy